สวัสดีครับผมเมืองคนดังวันนี้ผมจะมาเล่นกับ FC นะครับ อย่างแรกเราก็นกไปนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้อง FC ใน YouTube และ TikTok นะครับ ใครอยากเล่นกับผมดูคลิปนี้ให้จบแล้วเม้น UID ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ผมคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาได้เพราะว่าน้องแกพิมพ์มาว่าน้องแกบอกว่าเล่นด้วยได้ไหมครับพี่เมืองได้ไหมครั้งเดียว คือคิดไอเดียขึ้นมาเลย บางคนน้องๆ FC ใน YouTube และ TikTok ยังไม่เคยเล่นกับผมใช่ไหม ผมเลยมาทำคอนเทนต์นี้ขึ้นมาก็คือเล่นกับคนดู EP 1 ผมมีข้อเสนอที่มาแนะนำก็คือเล่นกับพี่ๆน้องๆ FC ทางบ้านที่มาจาก YouTube หรือว่า TikTok ก็ตาม เม้นใต้ช่อง YouTube นี้และกดไลค์กดแชร์ให้ผมที่สำคัญมากๆก็คือดูคลิปนี้ให้จบ และบางคนคงสงสัยว่า พี่ครับวันละกี่คนหรอครับ ได้แอดเฟซจริงๆหรอ ได้คุยกับพี่จริงๆหรอ ผมรับคนเข้ามาเล่นกับผมจำนวน 3 คนต่อ 1 วันนะครับ 3 คนนี้สามารถคุยกับผมได้ชวนผมเล่นเกมได้นะครับ 1 วันนี้สามารถชวนผมเล่นเกมได้คุยกับผมได้ทั้งวันเลยนะ ถ้าผมเล่นอยู่ถ้าผมว่างผมจะมาตอบ ผมจะมาคุยกับ FC ผมนะครับ 5 วันนี้นะครับ อย่าพลาดใครอยากคุยใครอยากเล่นกับผม ก็มาดูคลิปนี้ให้จบแล้วเม้น UID ว่าอยากเล่นกับผมเพราะอะไร ขอย้ำนะครับ เม้นอะไรก็ได้ที่ผมถูกใจ ผมถูกใจเม้นไหนผมคัดมาจำนวน 3 คน คนที่เม้นน่ะผมขอให้ดูคลิปให้จบเลยได้ไหม ถือว่าช่วยผมนิดหนึ่งก็ยังดีนะครับ ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะครับผม ลิ้นพันกัน ขอย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ได้เล่นกับผม 1 วัน ได้คุยกับผมได้ตลอดเวลา ถ้าผมว่าง ผมจะมาตอบ FC นะครับ และถ้าสมมุติว่าใครไม่อยากแอดเฟซกับผมก็สามารถบอกได้ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ตัดมาตรงนี้ยิงไปดุ้มดาวหนึ่งครับผม พี่ๆน้องๆ FC บางคนอาจจะสงสัยว่าไหนบอกว่าจะไม่ทำ TikTok แล้ว ที่กลับไปทำก็คือว่าเพราะว่าคือคนดูใน YouTube เราคือมีแค่100 กว่าคน แต่ว่าใน TikTok เราถ้าเราไปโปรโมทว่ามาดู YouTube ให้หน่อยครับ มันก็อาจจะเพิ่มมาสัก 10 คน สมมุติว่าคนดูใน TikTok 1,000 คนใช่ไหมเขาอาจจะมาดูสัก 10 คน 20 คนแล้วก็เพิ่มนิดนึง ถึงมันจะไม่ใช่ช่วยเยอะแต่มันก็ช่วยดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะผมเลยกลับไปทำ TikTok และ YouTube ไปพร้อมๆกันเลย ถึง TikTok เราเม้นไม่ได้ สามารถมาเม้นใน YouTube ได้นะครับ เราสามารถคุยกันได้เลย ผมจะตอบทุกเม้นที่แบบ ที่ผมตอบได้และตัดภาพมาจังหวะนี้ผมกำลังฟาร์มของอยู่ดีๆจู่ๆก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> หยอกหยอกหยอกมีคน จังหวะนี้ผมยังไงผมกะจะกระโดดยิงหัวไปกระโดดไปตัวทุกเม็ดเลยนะครับทุกคนผมเจ็บหนักมากๆผมตัดสินใจวิ่งเข้าไปปั๊มยาก่อนนะครับไม่อย่างนั้นเรามีโอกาสไปเฝ้ารากมะม่วงในทันใดเลยนะครับผมอัพเกาะหนึ่งอันแล้ววิ่งขึ้นไปเอาไม่เอามาอัพตรงนี้อีกหนึ่งอันเหรอโอเคงั้นตัดสินใจวิ่งขึ้นไปไปดักมันนะครับไม่ใช่ไปดักไปเอามันผมได้ยามาหนึ่งกล่องแล้วผมต้องปั๊มยาก่อนไม่เช่นนั้นมันอาจจะมายิงผมตายได้นะครับเพราะว่าเลือดผม มีแค่ครึ่งเดียวปั๊มมาเลือดเราก็ได้มาพอสมควรแล้วน่าจะยิงกับมันได้แล้วนะเพราะว่าไม่ต้องใช้ยาเยอะพอดีพี่ตึงพอครับผม ตัดภาพมาตรงนี้ผมได้ยินเสียงปืนนะครับสโคบมั่วๆไปหนึ่งทีแล้วผมกำลังจะวิ่งไปหลังเสาไฟแล้วโดนสะกิดมาผมปาดไปว่าวปาดที่สองไม่ว่าวแดงเถือกนะครับโคตรเวอร์และตัดภาพมาจังหวะนี้กำลังเก็บของอยู่ไอ้น้องของในน้อง FC เราก็ down นะครับผมเลยตัดสินใจวิ่งไปชุบก่อนชุบขึ้นมาก่อนน้อง FC ของผม เอาหาเดี๋ยวโอเคฟื้นขึ้นมา โอเคงั้นมาเข้าเรื่องของเราต่อคือได้ add เฟซกับผมใช่ไหมถ้าสมมติว่าได้ add เฟซกับผมแล้วอย่าทักมากวนนะเวลา stream อะไรเงี้ยอนาคตผมอาจจะ stream อีกก็ได้นะเวลาได้เฟซผมไปใช่ไหมถ้าสมมุติว่าไม่มีเรื่องเหตุสำคัญจริงๆ <laughs> ไม่ต้องทักมาดีนะ คือไม่อย่างนั้นพี่จะปิดการแจ้งเตือนไง ถ้าไม่อยากให้ปิดการแจ้งเตือนก็ถ้าไม่ใช่เรื่องสำคัญหรือว่าเรื่องอะไรคอขาดบาดตายก็ พยายามไม่ต้องทักมานะโอเค
และตัดภาพมาจังหวะนี้ผมเมืองคนดังตัดสินใจมองซ้ายมองขวาดูกระเป๋าหนึ่งทีว่ามีของอะไรหรือเปล่าและวิ่งเข้าไปในบ้านตั้งกับระเบิดหนึ่งทีแล้ววิ่งออกมานอกบ้านกำลังจะขึ้นพีคไปหาไล่ยิงคนนะครับผมจังหวะนี้มีคนยิงกันข้างหน้าสโคบไปมั่วๆไม่เจออะไรสโคบเจอบนเขายิงไปตุ้มตุ้มตุ้ม2 เมตรเราตัดสินใจดันเลยนะครับผมเรายังไงถ้ามานี่พร้อมลากหัวนะครับน้องเอายังไงจังหวะนี้เมืองคนดังตัดสินใจเดินย่องย่องแบบไม่สนใจโลกนะครับผมวิ่งออกไปอย่างเท่เย็ดเข้เดินอย่างมาเอาไม่ใช่ เรื่องว่านี้เมืองยังไงคว้างระเบิดไปคว้างก็ไม่เข้ารั้วจังเอาโดนระเบิดเขาซะงั้นนะครับผมเมืองคนดังจังหวะนี้ยังไงโดนไปแล้วก็เขาคว้างระเบิดมาอีกลูกหนึ่งแล้วก็ยังเสียกโง่โดนอีกรอบหนึ่งเหมือนกันนะครับผมเขาตัดสินใจตั้งไอ้วอลอย่างนี้จังหวะนี้ชาร์จลูกซองไปว่าวหนึ่งดอกนะครับผมเมืองคนดังจังหวะนี้ยังไงกดดันอย่างหนักไอ้น้องคนนั้นก็ตายแล้วแล้วก็ปาดไปปุ้งปุ้งปุ้งโอเครู้เรื่องเน็ตกากครับผมเขาก็ ยังไง โอ้โห ไม่สายไปแล้วครับผม ตานี้ ตาย ตาย ลบ